สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ก็มาเจอกับเพื่อนๆอีกเหมือนเดิม แล้วก็มากับ Jr FORZA สี่ห้าศูนย์ กับลำนี้นะครับ ลำนี้ก็จะเป็นเนี่ยที่อยู่ทางด้านนี้ก็คือจะเป็นลำของผมที่ประกอบบินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ประกอบบินเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่วนลำตรงนี้ก็จะเป็นลำที่ลูกค้าสั่ง นะครับ ก็จะจะประกอบ แล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นะครับ แกะกล่องมาแล้วก็จะมี ในส่วนของด้านทางนี้ก็จะเป็นชุดชุด head มอเตอร์ แล้วก็ชุดหางสายพาน นะครับ swash plate นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นกล่อง สีขาวกล่องใบนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องยาว ก็จะมีเป็นพวกบูมกับแท่งคันชักหางหลังนะครับ แต่ผมจะแยกออกมาวางไว้ก่อนนะครับ ส่วนกล่องอันนี้ก็จะเป็นกล่องเปล่า นะครับ เดี๋ยวจะมาแกะกันให้ดูนะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นคู่มือ นะครับของ Jr FORZA สี่ห้าศูนย์ นะครับ นะครับ ส่วน ในนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วนะฮะ หมดเกลี้ยงแล้ว เดี๋ยวผมจะมาแจกแจงรายละเอียดอีกทีนะฮะว่าแต่ละกล่อง มันมีอะไรบ้างนะครับ ครับก็จะเห็นเป็น ชิ้นส่วนแต่ละอย่างนะครับ ที่ใน Jr FORZA สี่ห้าศูนย์ มีอยู่ในกล่องใบนี้นะครับ ซึ่งออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ในส่วนของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ก็จะเป็น สามพันห้าร้อย เค วี นะครับ ชุด head เป็นอลูนะครับ อันนี้เป็น swash plate นะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ก็เป็นชุดหาง ซึ่งจะมีสายพานเนี่ยขดๆอยู่ข้างในด้วยนะครับ นี่ครับสายพาน แล้วก็มีชุด กิ๊บใบพัดหางหลังกับ center hub หางหลังนะครับ ซึ่งจะรวมกันอยู่ในชุดนี้เลยนะครับ ตอนนี้ในกล่องใบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะฮะ กล่องใบนี้ก็จะมีในส่วนของ canopy นะครับ ก็จะเป็นสีออกส้มขาวนะครับ แล้วก็มีชุดอะไรแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเดี๋ยวผมจะมาแจกแจงเลยนะฮะวาง ไว้ตรงนี้เลยนะครับ ขาสกี นะครับ ขาสกี อันนี้ก็จะเป็นบล็อกแบริ่งนะครับ กับ main shaft นะครับ แล้วก็ตัวยึด servo กันหางนะครับ ซึ่งอยู่ในนี้ด้วยนะครับ นะครับ เนี่ยครับ ส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็น ประกับบูมหางหลังนะครับ ก็จะมีลูกล้อตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ ช่วยในการประคองสายพานนะครับ แล้วก็มีตัวแป้นวางกล่องนะครับ จะมีทั้งหมดอยู่สามชิ้น แต่เพื่อนๆจะใส่กี่ชิ้นก็ได้นะครับ แต่ผมจะใส่แค่ชิ้นเดียว เดี๋ยวมาดูของผมนะครับว่าเป็นยังไง ที่ผมใส่แค่ชิ้นเดียว นี่ครับ สังเกตว่าด้านบนผมจะไม่ได้ใส่นะครับ ผมใส่แค่ตรงตรงนี้แค่ชิ้นเดียวนะครับ ตรงดังผมก็ไม่ได้ใส่นะครับ ผมเอาสายพาน เอาสายไฟเก็บไว้แบบนี้เลยนะครับ นะครับ แล้วก็ อ่าเดี๋ยวผมวางไว้ก่อน แล้วก็ถัดไปก็ จะเป็นในส่วนของทางด้าน main gear นะครับ main gear แล้วก็ตัวแท่นวางแบต นะครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดก็จะเป็นเฟรม เฟรมข้างนะครับ แล้วก็ มีในส่วนของฟินตั้งกับฟินนอนด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวเพจล่างที่อยู่ทางด้านล่างนะครับ หมดแล้วนะครับ ครับสำหรับในกล่องใบนี้นะครับ ก็จะไม่มีแล้ว ทีนี้มาดูในส่วนของกล่องกล่องยาวกันบ้างนะครับ กล่องยาวก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ กล่องยาวก็จะเป็นแบบนี้ ข้างในก็จะมีเป็นบูม แล้วก็ไม่มีแล้วนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เบสสามสองห้าของทารอตนะ ซึ่งผมสั่งอีกร้านหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ได้มาพร้อมกับในส่วนของ ลำนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบูมกับ กับแท่งคันชักหางหลัง แล้วก็ตัวค้ำบูม นะครับ ก็จะมาอยู่ในถุงเดียวกันแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับ ส่วน จริงๆแล้ว Jr FORZA เนี่ยอะไหล่จะน้อยชิ้น ถ้าดูตรงนี้แล้วคือจะมีไม่กี่ชิ้นเองนะครับ แต่ว่างานออกมาค่อนข้างจะโอเคมากๆนะครับ นะครับ เออ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่เก็บเบส แล้วก็มีตัว อ่า pinion มอเตอร์ด้วยนะครับ ตรงนี้ ซึ่งจะต้องเอามาใส่กับตัวมอเตอร์ตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็สุดท้ายก็จะเป็นคู่มือ นะครับ เป็นคู่มือ ของ Jr FORZA สี่ห้าศูนย์ ลำนี้ นะครับ เป็นคู่มือของมัน อ่ะเดี๋ยวทีนี้มาดูผมประกอบกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะเริ่มประกอบ ตอนนี้เลย ครับ ตอนนี้ก็ประกอบเจ้าตัว Forza สี่ห้าศูนย์ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าชุดไฟยังไม่ได้ลงนะ แล้วก็เบสก็ยังไม่มานะครับ ก็จะมีในส่วนของ speed นะครับ servo ยก pitch servo กันหาง แล้วก็ กล่อง K-bar นะครับ ก็จะ บินได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีมอเตอร์มาให้แล้วนะครับ ก็ประกอบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ก็ยังไงก็ ติดตามชมในคลิปหน้านะครับ กับลำนี้นะครับ ลำนี้ก็จะเป็นของลูกค้า ลูกค้านะ ก็จะเป็นของลูกค้านะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนทางด้านซ้ายตัวนี้ก็จะเป็น ของผมเองนะครับ ซึ่งผมเอาไว้บิน ตอนนี้ผมมาใช้เบส ของทารอตสามสองห้าแล้วนะครับ นะครับด้วยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวใบหางนะผมจะเปลี่ยนเป็นใบคาร์บอนอีกที นะฮะ สำหรับในวันนี้นะครับ ก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คอยติดตามรับชมลำนี้นะครับ แต่ลำนี้จะเป็นชุดไฟแบบ เป็นแบบธรรมดานะครับ ยกพีจะเป็น เอ่อ อี แม็ก กันหางก็จะเป็น เจ เอ็กซ์ Servo นะครับ ก็จะเป็นชุดไฟแบบว่าพอบินได้นะครับ แล้วก็ speed เนี่ยก็จะเป็น อ่า Skywalker หกสิบ แอมป์ นะครับ ก็พอบินได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ